สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาชมห้องที่โครงการ นิชโมโน รัชวิภาค่ะ มาแบบห้องแรกกันเลยนะคะ เป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ขนาดห้องจะอยู่ที่ สามสิบจุดหนึ่งหก ตารางเมตรนะคะ ตั้งอยู่ชั้น สี่ ห้องนี้สามารถเดินทะลุไปที่สวนกลางที่มีฟิตเนสแล้วก็สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ ความพิเศษของห้องนี้นะคะ ก็คือเราขายพร้อมเฟอร์แล้วก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเลยค่ะ เพียงแค่หิ้วกระเป๋าก็สามารถเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ห้องนี้ขายเพียง สองจุดสอง ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ไปต่อกันห้องที่สองกันเลยค่ะ ห้องนี้จะเป็นแบบ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ห้องนี้ตั้งอยู่ชั้น ยี่สิบหก ขนาดห้องของห้องนี้ก็คือ ห้าสิบเจ็ดจุดสามเจ็ด ตารางเมตรเลยนะคะ ห้องนี้กว้างมากๆค่ะ ห้องนอนใหญ่มีห้องน้ำในตัวด้วย ไปต่อที่ห้องนอนเล็กกันเลยนะคะ ห้องนี้จะตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ built-in เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีชุดเครื่องนอนให้ด้วย เราจะมองเห็นเป็นวิวเมืองนะคะ ด้านนอก ตัวห้องของห้องนี้นะคะ ห้องครัวจะเป็นแบบระบบปิด มีเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยค่ะ ให้หมดนี่เลย ห้องนี้นะคะขายเพียง สี่จุดสองเก้า ล้านบาทเท่านั้น ห้องนี้พลาดไม่ได้เลยนะคะ ราคาดีมากๆ วิวสวย ห้องเลิศมากๆเลยค่ะ ราคาดีแบบนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามคอนแทคด้านล่างได้เลยค่ะ สนใจติดต่อมานะคะ